สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Vibe แหล่งรวมความมันสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ที่แท้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับอีกหนึ่งรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย Kawasaki GSX-8R สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ต full fairing รุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสแรงในกลุ่มไบเกอร์ทั่วโลก และแน่นอนว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าแค่หน้าตาหล่อๆเดี๋ยวเราจะพาไปเจาะลึกกันแบบละเอียดว่ามันเจ๋งขนาดไหน สมกับที่หลายคนตั้งตารอหรือไม่ Kawasaki GSX-8R สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นในด้านการออกแบบ โดยเฉพาะชุดแฟริงด้านหน้าที่ให้ความรู้สึกดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แยกซ้ายขวาแบบเฉียบคมรวมถึงไฟ ดี อาร์ แอล แบบใหม่ที่เพิ่มความล้ำสมัยตัวถังออกแบบให้เพรียวบางและกระชับเพื่อให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้นในทุกโค้ง ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือสนามแข่งก็พร้อมตอบสนองทุกสไตล์การขี่ของคุณ ในด้านเครื่องยนต์ Kawasaki GSX-8R สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซีซี แบบ ดี โอ เอช ซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ แปดสิบสอง แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก นิวตันเมตรที่ หกพันแปดร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์บล็อกนี้เป็นตัวเดียวกับที่ใช้ใน จี เอส เอ็กซ์ แปด เอส และ V-Strom แปดร้อย ทำให้มั่นใจได้ว่าพละกำลังเหลือล้นแต่ก็ขับขี่ได้ง่ายสำหรับทุกระดับของผู้ขี่ มาพร้อมระบบเกียร์ หก สปีดและ Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้มาเลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม ระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper Clutch ช่วยลดอาการล้าขณะขับขี่และป้องกันล้อล็อกเวลาลดเกียร์แรงแรงช่วงล่างของ GSX-8R ก็จัดเต็มไม่แพ้กันด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับจากโชวะขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ปรับพอรีโหลดได้ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องซับแรงที่ปรับพอรีโหลดได้เช่นกัน ซึ่งเซ็ตมาให้เหมาะทั้งการขี่ทั่วไปและขับในสนาม ความมั่นใจในการเบรกก็จัดเต็มด้วยคาลิเปอร์เบรกหน้าคู่จากนิสซินพร้อมจานเบรกขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร และระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ล้อหน้าและหลังขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สวมยางขนาดเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ และเศษ หนึ่งร้อยแปดสิบส่วนห้าสิบห้า ตามลำดับมิติตัวรถของ GSX-8R มีความยาว สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ แปดร้อยสิบ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ากำลังพอดีสำหรับผู้ขี่ชาวเอเชีย น้ำหนักรถรวมของเหลวอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้า กิโลกรัม ถือว่าเบากว่ารถสปอร์ตสี่สูบในคลาสเดียวกันพอสมควร และที่สำคัญคือน้ำหนักนี้มีผลต่อการควบคุมให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้มาก็ไม่น้อยหน้าใคร ไม่ว่าจะเป็นระบบ Traction Control ปรับได้ สาม ระดับระบบ Engine Braking Control ระบบ เอ บี เอส และยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานหลากหลายตามสไตล์และสภาพถนน หน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วที่แสดงผลชัดเจนทุกสภาพแสง รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอป Suzuki MySpin เพื่อใช้ฟีเจอร์ต่างๆ อย่างการนำทางการฟังเพลงและการแจ้งเตือนสายเรียกเข้าแฮนด์ของ GSX-8R จะเป็นแบบจับโช้คเหมือนรถแข่งเพิ่มความสปอร์ตแต่ก็ยังไม่ก้มมากจนเกินไป ทำให้ขับขี่ได้สบายในชีวิตประจำวัน โดยรวมแล้วท่านั่งถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถสปอร์ตขี่ทุกวันได้จริงๆ ความโดดเด่นอีกอย่างของ GSX-8R คือเสียงเครื่องยนต์ที่หนักแน่นและเร้าใจมากเพราะเป็นเครื่องยนต์สองสูบเรียงที่เซตเสียงมาให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และท่อเดิมก็ให้เสียงที่ไม่เบาเลยทีเดียว เหมาะกับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนท่อก็ยังได้อารมณ์เต็มเต็ม Kawasaki GSX-8R สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยราคาจำหน่ายในประเทศไทยที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วงล่างรวมถึงหน้าตาที่ดูแพงเกินราคา คาดว่าเมื่อเข้ามาขายในไทยจะได้รับความนิยมไม่น้อยโดยเฉพาะในกลุ่มที่ต้องการรถสปอร์ตไว้ใช้งานจริงแต่ไม่อยากขี่รถสี่สูบให้ยุ่งยากสำหรับคนที่ชื่นชอบความเป็นสปอร์ตเต็มขั้น แต่ยังอยากได้ความสะดวกสบายในการขับขี่และเทคโนโลยีล้ำสมัย GSX-8R คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก นี้เลยทีเดียวแล้วทุกคนละคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า GSX-8R รุ่นใหม่นี้ชอบดีไซน์ใหม่หรือเสียงเครื่องยนต์หรือว่าระบบช่วงล่างสุดเทพจากโชวะคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikevibe ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆและรีวิวจัดเต็มแบบนี้อีกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ